ของนครเป็นผู้กำกับด้านนิติบัญญัติ ระดับที่สามก็คือเป็นระดับเขต ระดับเขตเองเนี่ยต้องมีกลไกการจัดการของพี่น้องที่ต้องมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการระดับเขตได้ด้วยนะครับและทุกภาคทุกระดับชั้นทั้งสามอย่างเนี่ย ให้มีกลไกการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการดูแลและกำกับนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการของกทม
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ถ้าถ้าสมมติว่าพรรคการเมืองหรือว่าท่านเนี่ยได้รับการเป็นรัฐบาล ซึ่งพรบกทมที่บอกล้าสมัยเนี่ยกำลังจะถูกการเปลี่ยนแปลง อยากให้ท่านบรรจุ การเปลี่ยนโครงสร้างกทมใหม่ที่ผมได้เสนอเนี่ยเข้าสู่พระราชบัญญัติใหม่นี้ได้หรือไม่นะครับแค่นี้ครับ
ค่ะได้หรือไม่คะ
กลับรอมากที่สุดคุณอลงกรณ์ครับประชาธิปัตย์บริหารกรุงเทพมหานครอยู่จะเอาอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ
ประการที่หนึ่งเนี่ย กระจายอำนาจเป็นนโยบายหลักของพรรคอยู่แล้ว การแก้ไขกฎหมายกระจายอำนาจโดยเฉพาะกฎหมายเฉพาะอย่างพรบกรุงเทพมหานครเนี่ย ได้เริ่มดำเนินการ แล้วก็ได้รับฟังความจริงก็ได้รับข้อเสนอ ในเรื่องของการที่แทนจะมีรัฐบาลที่เรียกว่า local government แต่เพียงรัฐบาลเดียวในห้าสิบเขตเนี่ยมันดูแลไม่ทั่วถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมี การมี ซิตี้ย่อยลงไปแต่ว่าจะเป็นหกจะเป็นแปดจะเป็นสิบเนี่ยมันเป็นเรื่องเทคนิคซึ่งต้องสรุปอีกครั้งหนึ่งแต่หลักการเนี่ยดำเนินการเช่นนี้ ประการที่สองก็คือว่าการดูแลแก้ไขปัญหาและพัฒนากรุงเทพมหานครดูเฉพาะกรุงเทพอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องดูองค์รวมของประเทศดังนั้นเนี่ยเราจะมีนโยบายเรื่อง เมโทรโพลิแทนกรุงเทพและเมืองปริมณฑล ในการเตรียมความพร้อมห้าเมืองที่อยู่รอบกรุงเทพมหานครเนี่ยครับซึ่งวันนี้เนี่ยแทบแยกไม่ออกเลย ไม่ว่าจะเป็นสมุทรสาครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีหรือว่าสมุทรปราการ คนกรุงเทพทำงานที่นี่แต่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เข้ามาที่นี่ขณะเดียวกันเนี่ยที่ผมยกตัวนี้ก็เพราะว่ามันมีนโยบายความเชื่อมโยงที่เรียกว่าเป็นนโยบายยุทธศาสตร์ภาคกลาง เช่นกรุงเทพมหานครจะต้องสามารถที่จะสร้างความเป็นเมืองน่าอยู่ความเป็นกรุงเทพสร้างสรรค์ในขณะเดียวกันต้องกระจายโอกาส
กลับ
กระจายทรัพยากรเนี่ย ให้ออกไปสู่ปริมณฑลให้ได้ไม่ใช่มีแต่ตึกสูงไม่นั้นปัญหาจราจรเราแก้ไม่จบหรอกครับเมกะโปรเจกต์หนีไม่ได้เพราะว่าพอการจราจรแออัดก็ต้องสร้างเมกะโปรเจกต์เช่น รถไฟสิบสองสายยี่สิบสายหรือรถไฟใต้ดิน ทำไมเราไม่กระจายออกไปนี่คือการที่เป็นปริมณฑลของเชิงนโยบายที่ไม่ได้ดูเฉพาะว่า ในส่วนของกรุงเทพอย่างเดียวแต่ว่าวันนี้จะต้องเชื่อมโยงไปถึงห้าจังหวัดปริมณฑลและอีกยี่สิบเอ็ดจังหวัดภาคกลางที่เหลือทั้งหมดทั้งตะวันตกตะวันออกภาคกลางตอนบน
กลับ
และภาคตะวันตกของเรา
คุณอลงกรณ์ถ้าประชาธิปัตย์ได้เสียงข้างมากได้จัดตั้งรัฐบาลจริงข้อเสนอของภาคประชาชนประชาธิปัตย์ทำหรือไม่ทำฮะ
ทำได้ครับ
ครับ
แต่ว่าในเทคนิคว่าจะเป็นหกซิตี้หรืออย่างไรเนี่ยอาจจะตรงหรือไม่ตรงกันแต่ว่าแนวทางนี้ไปถูกต้องแล้วเห็นตรงกันครับ
อันนั้นมาถกกันอีกทีหนึ่ง กลับ ครับขอบคุณครับ ถามประชาธิปัตย์ไปแล้วท้าชิงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทุกสมัยฮะพรรคเพื่อไทยตกลงเรื่องนี้เอายังไงครับคุณปลอดประสบครับ
น่าเสียดายนะครับพรรคผมไม่เคยเป็นผู้ว่าสักที
น่าจะเคยสักทีเหมือนกันนะฮะ
เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับเขาขอให้ผมลง เป็นการตัดสินใจผิดของผมผมผ่าไม่ลงไม่งั้น หม่อมสุขุมพันธ์ไม่ได้เป็นแล้วครับผมเป็นไปเรียบร้อยแล้วปัญหาหมดไปแล้ว <laughs> โอเคอันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริงนะครับคืองี้ฮะ
ท้ากันออกอากาศเลยนะฮะ
เรื่องการปรับโครงสร้างกทมจำเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามันแก่เกินไปแล้วอายุกทมนะครับสองร้อยห้าสิบล้านปีนี่ก็สองร้อยห้าสิบปีนี่ก็นับว่าแก่มากกฎหมายกทมยี่สิบแปดปีนี่ก็ถือว่าแก่มากนะครับกฎหมายทุกอย่างต้องพร้อมที่จะมีการแก้ไขตามสถานการณ์ทุกอย่างที่เท่าที่ไม่แก้มาทุกวันนี้ก็ถือว่าใครที่บริหารก็ใช้ไม่ได้พออยู่แล้วนี่ข้อหนึ่งนะฮะข้อหนึ่งนะครับ
ครับ
ข้อสองนะครับแก้ยังไง ขั้นต้นนะครับในกทมมีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีตำรวจจราจรนะครับมีการไฟฟ้าเอ่อนะฮะมี อะไรล่ะ เอ่อปาปานะครับเยอะแยะไปหมดขั้นที่หนึ่งนะครับ โอนหน่วยงานเหล่านั้นมาขึ้นกับกทมเสียก่อน นี่ข้อหนึ่งนะฮะซะก่อน ขั้นที่สองนะครับเมื่อเข้าที่แล้ว นี่ผมคิดเองนะเท่าที่คุยกันแบ่งกทมเป็นสองเมืองใหญ่ก่อน
ครับ
นะครับ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์หนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งกรุงธนบุรีครับเพราะเป็นราชธานีเก่าเอาไปทิ้งไว้ที่ไหน นี่แบ่งเป็นสองอันนะครับจากนั้นอีกระยะหนึ่งค่อยแตกเป็นหกหรือเป็นแปดนะครับไม่ควรจะทำพรวดพลาด
ถ้าได้เป็นพรรครัฐบาลเสียงข้างมากสมัยหนึ่งทำจบไหมฮะเรื่องนี้
นะครับ ต้องคุยกับผู้ว่ากทมปัจจุบัน
ครับ
นะครับคุยกับสภากทมถ้าเห็นตรงกัน ก็ช่วยกัน
ครับขอบคุณครับสองพรรคใหญ่บอกว่าเอาด้วยคุณกรพจน์นั่งยิ้มอยู่ตกลงจะเอาด้วยหรือไม่เอาด้วยเรื่องนี้ครับ
ก่อนอื่นต้องยอมรับนะครับต้องรับทราบกันก่อนนะครับว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยปัจจุบันความใหญ่ความมหึมาเนี่ยเขาไม่เรียกว่ามหานครแล้วภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเขาเรียกเมกาโพลิสเวลาเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเรียกเมกาโปรเจกต์แต่เวลากรุงเทพไม่เคยเรียกว่าเป็นเมกาโพลิสเรียกว่าเป็นเมโทรโพลิตันอยู่นั่นซึ่งก็ผิดตั้งแต่ต้นการวางแผนนะครับถ้าเราเรียกเมกาโพลิสภาษาไทยเราอาจจะใช้คำว่าอัครมหานครคำว่าอัครมหานครก็คือใหญ่มหึมาคำว่าใหญ่มหึมาเมื่อจะบริหารสิ่งที่ใหญ่มหึมาขนาดคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยก่อนเขาเรียกอัครเสนาบดียังต้องมีคณะรัฐมนตรีมาช่วยร่วมบริหารราชการแผ่นดินถึงจะขับเคลื่อนประเทศได้อัครมหานครก็ต้องมีทีมงานกับคอรมอเล็กคอรมอย่อยที่จะมาขับเคลื่อนกรุงเทพมหานครซึ่งมีปัญหาร้อยแปดยังไม่ได้รับการเหลียวแลดูแลอย่างใกล้ชิดมีแต่หาเสียงเข้ามาแล้วมาทำงานแล้วก็ไปแต่การเข้าไปดูแลตั้งแต่โครงสร้างจนถึงความเป็นอยู่ดีกินดีของประชาชนนั้นยังขาดการดูแลอย่างใกล้ชิดพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินยังเสียดายครับว่าเราเป็นพรรคขนาดกลางขนาดเล็กคงไม่ได้มีโอกาสเสนอตัวเข้ามาแต่ถ้าในอนาคตมีโอกาสเสนอตัวเข้ามาให้ประชาชนได้ใช้ ในการเลือกผู้คนที่จะมาเข้ามาเป็นผู้บริหารกรุงเทพมหานครหรือกรุงเทพอัครมหานครเนี่ยทางพรรคชาติพัฒนามีแผนและยุทธศาสตร์ที่จะบริหารอย่างเต็มที่ครับ
ครับแล้วตกลงเรื่องนี้เอาหรือไม่เอาฮะถ้ามีโอกาสยกมือสนับสนุนพรบที่จะกระจายอำนาจในกรุงเทพมหานครไปได้
ผมว่าเมื่ออย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเป็นอัครมหานครยังไงก็ต้องบริหารแบบที่เป็นเมืองใหญ่ต้องปรับโครงสร้างใหม่ทั้งระบบไม่ใช่บริหารแบบปัจจุบัน
กลับ
ต้องพยายามทำยังไงที่รัฐบาลไหนที่เข้ามาก็ต้องเข้ามาดูเหมือนกับเมืองจีนครับเมืองจีนมีตั้งหลายมณฑลแล้วแต่ละเมืองใหญ่ๆอย่างเซี่ยงไฮ้ก็ดีปักกิ่งก็ดีหรือเขตเศรษฐกิจพิเศษก็ดีก็จะจัดเป็นเขตมีกฎหมายโดยเฉพาะในการบริหารจัดการเมืองใหญ่ๆเหล่านั้นประเทศไทยก็ต้องทำในลักษณะนั้นนะครับที่จะให้เป็นประโยชน์กับชาวกรุงเทพมหานครครับ
กลับ กลับท่านผู้ชมฮะชมว่ารูปหล่อหน่อยนี่เห็นพ้องต้องกันเลยข้อแรกสบายแล้วคุณปวีณมัยจะกลับไปคุยกับภาคประชาชนหน่อยไหมฮะว่าเป็นยังไงฟังแล้ว
ค่ะต้องถามภาคประชาชนว่าฟังเสียงนักการเมืองมาแบบนี้เนี่ยคิดว่าแนวทางของแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยตอบโจทย์ภาคประชาชนแล้วหรือยังคะ
ตอบหรือยังตอบแล้วแต่ว่ามันมีอยู่ประเด็นที่ถามไปแต่ยังไม่ชัดเจน คือกระบวนการการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชน ในเชิงของการพัฒนา สิ่งที่กทมขาดที่สุดก็คือเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นการรวมศูนย์อำนาจแล้วก็สั่งการทำงาน หน่วยงานราชการทำก็ทำแบบ แบบไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมจากพี่น้องเท่าไหร่ ปัญหาของพี่น้องเนี่ยพี่น้องเขาทราบกันเองเขารู้กันเอง เพราะกระบวนการจัดทำแผนการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระดับชุมชนระดับเขตเนี่ยตอนนี้ไม่มีตะกี้ทั้งสามท่านยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้แต่มันเป็นประเด็นคำถามที่ผมถามไปด้วย
กลับ กลับ
นะครับผมอยากทราบว่าถ้าเกิดว่าท่านเป็นรัฐบาลเนี่ยเรื่องกระบวนการมีส่วนร่วมจริงๆแล้ว
ค่ะ
ในพรบเนี่ยอันนี้ผมขออนุญาตวิพากษ์พรบนิดหนึ่ง ที่ทางสถาบันปกเกล้าได้ดำเนินการทำเวทีประชาพิจารณ์ไปนะครับ เป็นพรบที่เปลี่ยนจากพรบสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เปลี่ยนไม่เยอะเลยครับเปลี่ยนแค่แค่ให้กรุงเทพมหานครมีอำนาจในการตั้งบรรษัทในการจัดการเรื่องของ การบริการสาธารณะเป็นอำนาจของกทม
ค่ะ
แต่เรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมการปรับเปลี่ยนโครงสร้างที่เสนอไปไม่มีเลย
กลับ
ค่ะ
ประชาพิจารณ์ไปพี่น้องทำเข้าเวทีประชาพิจารณ์ก็เป็นการทำแบบ ผมต้องใช้คำว่าทำแบบที่ทุกคนยังไม่ทราบเรื่อง
อืม
เหมือนกำลังทุกคนกำลังงงๆอยู่แล้วบอกเอาตามนี้นะเอาตามนองนี้ทำนองนี้นะครับ
กับ กับนั้นผมขอจี้ประเด็นนี้ถามนักการเมืองก่อนก่อนที่จะไปเรื่องอื่นต่อคุณอลงกรณ์ฮะการมีส่วนร่วมภาคประชากระจายอำนาจไปเสร็จแล้วถามประชาชนเขาหรือเปล่าหลายๆโครงการที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันเช่นจะทำสกายวอล์กเคยถามเขาไหมประชาชนจะเอายังไงแล้วโครงการใหญ่ๆทั้งหลายต่อไปต้องถามประชาชนหรือเปล่าหรือว่าจะเอายังไงกับเรื่องนี้ครับ
ผมว่าความจริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องหลักการและกระบวนการ คือการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยได้รับการค้ำประกันไม่ใช่แค่พรบกทมหรอก รัฐธรรมนูญ การรูปการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ย ได้เข้ามามีส่วนร่วมสูงขึ้นมากไม่ใช่เฉพาะกระบวนการเลือกตั้งเท่านั้นความจริงกทมก็มีเลือกสข นั่นคือการมีส่วนร่วมของประชาชนในการปกครองท้องถิ่นเป็นสขเป็นสกนะครับในระดับเขตแล้วก็มีสสแล้วก็มีผู้บริหารกทมอันนี้เรียกว่าเป็นการมีส่วนร่วมอย่างเป็นทางการ
มีส่วนร่วมแบบฟังตรงๆเลยนะครับ
แต่ แต่การมีส่วนร่วมอย่างไม่เป็นทางการ ผมคิดว่าเป็นยุคสมัยที่มีส่วนร่วมมากเครือข่ายองค์กรเนี่ยมีทุกเขตนะครับไม่ใช่เฉพาะในลักษณะของ area base เนี่ยไปถึงปัญหาเฉพาะเช่นเครือข่ายชุมชนสลัมแม้แต่เครือข่ายชุมชนรถไฟที่อยู่ริมทางเครือข่ายระบบรางซึ่งผมก็มีโอกาสได้ประชุมหรือว่าเครือข่ายหนี้ชุมชนสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมเรียนว่าประชาธิปัตย์เปิดเต็มที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามีนักต่อสู้ที่เป็นเครือข่ายหลายคนเนี่ยที่เข้ามาเป็นสสของเรา
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นดร.ผุสดีก็ดีไม่ว่าจะเป็นคุณรัชดาพรก็ดีแม้